วันนี้แม่บ้านจะมาซื้อกับข้าวนะคะ ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านค่ะ shop ตรงนี้ก็จะมี มีทุกอย่างนะคะ ส่วนมากทุกๆ corner ที่ใหญ่ๆหน่อยก็จะมี shop แบบนี้ค่ะ มีร้านขนมปัง มีร้านขายลอตเตอรี่ มี มีทุกอย่างค่ะ มี barber มีร้านขายเครื่องดื่ม มี มีร้านอาหารนะคะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าที่นี่นะคะ แต่ว่าเป็น เป็นห้างนี้ก็คือ Woolworths นะคะ ที่ออสเตรเลียคนข้ามถนนนี้ มีสิทธิ์นะคะ สิทธิ์ใหญ่สุด <laughs> ใครจะขับรถอะไรมาก็ช่างถ้าคนจะข้าม อยู่ต้องจอด ถ้าเกิดว่าไปชนหรืออะไรเขานี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ โอ้ยมะม่วงมาแล้ว ลูกละสามเหรียญแต่อ้วนไม่อยากกิน What will you get?
Hmm?
What will you get?
You
นะ
You
อันนี้ก็จะเป็นแผนกผักนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านซื้อของก่อนนะคะ